สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ สวัสดี FC น้องน้ำฟ้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็ มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะสำหรับน้องน้ำฟ้าเนาะสาวน้อยวัยใสคนนี้มาฝากกันด้วยนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกการติดตามและรับชมเนาะและพบกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า